สวัสดีครับวันนี้มาพบกับบอยอีซูซุอึ้งว่าแต่สาขาท่าพระวันนี้เรามาพามาพบกับเจ้าตอนเดียวเครื่อง สามพัน เอส ครับผม สวัสดีครับวันนี้ผมพามาพบกับคุณชาตรีนะครับผมอ่ะวันนี้เดี๋ยวผมถามคุณชาตรีหน่อยว่าคันเนี้ยทำอะไรให้ผมมั่งเชิญครับ
สวัสดีครับ อ๋อ ได้เลยครับคันนี้ก็จะเป็นชุดเต็มเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่บรรทุกห้าตันนะครับอ่าตัวนี้เราเริ่มต้นกันด้วยคอกกันเลยนะครับตัวนี้คอกเป็นเหล็กแซมสแตนเลสนะครับแล้วก็สแตนเลสได้เป็นสีไทเทนะครับตัวนี้ลูกค้าขอมานะครับจัดให้เลยนะครับความสูงอยู่ที่มาตรฐานหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับหัวสั้นนะครับผมอ่าชุดนี้นี่ครับผมเหล็กเสียบเรียบร้อยราวข้างล่างบนเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวคอกแล้วก็ต่อมาก็จะมีดามกระบะนะครับคันนี้ดามกระบะเรียบร้อยแล้วนะครับดามล่างดามบนตั้งเต้ารับน้ำหนักอันนี้เรียบร้อยหมดเลยนะครับผม อ่าแล้วก็ตัวนี้นะครับมีการทำการเปลี่ยนช่วงล่างนะครับ อ่าเพลาเดิมยกออกเลยนะครับผมใส่เป็นเพลาลอยของ ที ซี พี วาย ครับผมตัวนี้ครับ อ่าแล้วก็ตัวนี้นะครับเราก็จะใส่เป็นล้อแม็กบรรทุกนะครับของ Lenso Giant นะครับตัวนี้รัดด้วยยาง Michelin เอ็กซ์ ซี ดี ทู นะครับอ่า แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นแหนบนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแหนบอ่า เป็นแหนบทรงสายย่อนะครับย่อนิดๆนะครับคันนี้ครับก็คือแหนบสิบสองมิลนะครับฝั่งละแปดแผ่นนะครับผมโช้คนะครับตัวนี้เป็น Armada นะครับลูกค้าขอพ่นสีหน่อยสีเจ็บๆก็จัดให้เรียบร้อยครับอันนี้เป็น Armada แกนยี่สิบมิลเลยนะครับตรงเตง เป็นตรงเตงบูทเหล็กครับอัดจาระบีนะครับตัวนี้เป็นตรงเตงสั้นนะครับ สามจุดห้า นิ้วนี่ครับผม อ่าเบ็ดเสร็จก็จะเรียบร้อยประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็คันนี้นะครับก็คือมีเปลี่ยนแม็กหน้าด้วยนะครับ แม็กหน้าก็เป็นตาม สไตล์ที่ลูกค้าต้องการนะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็นอ่า อาร์ อี สามสิบ นะครับอ่าใส่กระยางออริสันนะครับ สองสี่ห้าสี่ห้าทับสิบแปด นะครับมีการโหลดหน้าหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับผมทรงก็จะออกมาสวยๆแบบนี้เลย ครับผม ตัวนี้พร้อมวิ่งนะครับสำหรับบรรทุกนะครับห้าตันครับผม
ครับก็ขอบคุณมากครับคุณชาตรี
ครับผม
ครับก็จากที่ฟังคุณชาตรีบอกมาว่า บรรทุกห้าตัน ติดตั้งอะไรมั่ง นะครับก็อย่าลืมนะครับคันนี้เนี่ยเราใช้เงินดาวน์เพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นะครับก็เดี๋ยวยังไงก็ฝากเพจ Isuzu ป้ายแดงbyภูริศไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ